สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ Flower&Garden by Ponchanok นะคะ ในสัปดาห์นี้มาพบกันอีกนะคะ ให้เห็นต้นไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆนะคะ ลูกของสาวสันกำแพงค่ะที่คุณครูผสมเองนะคะ ของสาวสันกำแพงนั้นมีทั้งใบกลมใบยาวนะคะ แล้วก็ใบไทยนะคะ ก็แบบประมาณนี้ค่ะ แต่สีสันก็คล้ายๆกันก็คืออย่างน้อยก็จะมี สีชมพูขึ้นมาเป็นใบไผ่ก็มีค่ะ นี่ใบไผ่ คุณครูก็แบ่งขายไปแล้วบางต้นนะคะ ที่ลูกค้ามาเลือกถึงบ้านก็จะขายต้นละ100 บาท ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นะคะ ท่านใดอยากได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ต้นแม่คุณครูยุบต้นไปแล้วก็เลยไม่ทันได้ถ่ายให้ดูเนาะวันนี้มาทำอะไรวันนี้คุณครูได้รื้อสวนข้างบ้านเพื่อที่จะทำโรงเรือนใหม่นะคะ ด้วยว่าสวนครบปีแล้วนะคะผ้ายางรองพื้น1 ปีผ่านไปผ้ายางรองพื้นก็เกิดอาการชำรุดนะคะ คุณครูจำเป็นที่จะต้องรื้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูตู้อบค่ะ ตู้อบตรงนี้แต่เมื่อก่อนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นตู้อบข้างบ้านแบบนี้นะคะ คุณครูเอาสแลนด้านบน ออกครึ่งหนึ่งเพื่อให้แสงได้รับแสงเต็มที่มากยิ่งขึ้น ยังคงเหลือไว้นะคะ1ช่องนะคะเพราะว่า แดดหน้าแล้งเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงตรงนี้ก็เลยต้องมีสแลนไว้ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นปล่อยโล่งไว้นะคะแต่ก่อนนี้บริเวณนี้จะเป็น หน่วยเพาะชำ บอนสีก็คือ อบบอนสีต้นที่ปรุงดินใหม่ ปลูกใหม่ก็จะเอามาไว้ตรงนี้เพื่อให้เขารับแสงนิดหน่อยนี่รอยทรายเก่า แนวรอยทรายนั้นก็คือเป็น ตู้เดิมนะคะ แต่ไม่ได้คุมผ้ายาง แต่รอบนี้จะคุมผ้ายางเพื่อให้บอนสีนั้นสวย คุณครูต้องการสร้างตู้อบที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าอะไรคุณครูชอบ มันใหญ่แล้วก็สามารถเดินเข้าไปชมด้านในได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือวางแผนไว้ประมาณนี้ มีสมาชิกบางท่านค่ะ ถามมาว่าคุณครูคะขอรายละเอียดหน่อย รายละเอียดในการสร้างตู้อบกระโจมอบเหมือนของคุณครูต้องใช้ ท่อ PVC กี่เส้นอะไรอย่างไรนะคะ ก็วันนี้ก็ถ่ายทำให้ดูแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงท่านลองชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างตู้อบบอนสีสิ่งต้นไม้ที่เรารักนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นบริเวณที่ คุณครูขยายนะคะคุณครูขยายให้กว้างขึ้นก็คือเกือบชิดกำแพงด้านข้างเลยนะคะจะปล่อยร่องน้ำนะคะจะปล่อยร่องน้ำไว้ ริมๆนะคะจะปล่อยร่องน้ำไว้ประมาณ30 เซนติเมตรเพื่อให้เป็นที่ระบายน้ำเวลาที่เราล้างตู้แล้วลงข้างให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพามาดูรายละเอียดค่ะว่าคุณครูใช้อะไรบ้างตอนนี้กระโจมตู้อบที่เห็นอยู่คุณครูใช้ท่อ PVC ท่อ PVC ที่ใช้ทำโค้งนะคะ6เส้นด้วยกันนะคะ6เส้นจะ คุณครูจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณครูไม่ได้วัดตามมาตรฐานเป๊ะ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 นะคะจะเป็นวิศวกะนะกะประมาณเอานะคะตามที่เราสะดวกไม่เป๊ะเหมือนวิศวกรนะ
ยึดด้านข้างใช้จำนวน 5 เส้น
มีรอยต่อตรงนี้ด้านข้างจะมีรอยต่อตรงนี้นะคะเพื่อให้ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะก็จะเหลือปลายไว้เลยนิดนึงนะคะปลายก็จะต้องมีเหลือนิดนึงนะคะเพื่อให้มัดนะคะมัดแบบนี้นะมัดแบบนี้ค่ะ
ใช้ท่อ PVC ทั้งหมด 12 เส้นจะพอดีกับงานนะคะในช่วงของการจัดทำ
มาดูอุปกรณ์ต่อมานะคะคือข้อป้องอ้อยนะคะขนาดข้อป้องอ้อยก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ คุณครูตัด30 เซนติเมตรนะคะความยาวพร้อมกับปากฉลามด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ต่อมาก็คือสายรัดค่ะนะคะสายรัด1ห่อไปซื้อที่ร้าน20 บาทนะคะอันนี้ห่อละ20 บาทแต่เอาเส้นใหญ่กว่านี้นะคะเอาเส้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะเส้นจะประมาณนี้ค่ะ เอาเส้นใหญ่ขนาดนี้ดีกว่านะคะเส้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ มีความ แข็งแรงมากกว่านั่นเองนะคะจะเป็นห่อละ20 บาทถ้าเส้นใหญ่ขนาด10ขนาด8นิ้วนะคะ8นิ้ว9นิ้วประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ห่อละ20 บาทใช้2ห่อนะคะแบบขนาดนี้ส่วนอันยาวนะคะอันยาวจะใช้แค่ห่อเดียวอันนี้ประมาณ12นิ้วนะคะอันนี้12นิ้วก็ใช้ยาวนิดนึงเพื่อรัดรอยต่อระหว่างเหล็กบ้องอ้อยกับท่อ PVC นะคะอันนี้1ห่อนะคะอุปกรณ์ต่อมาก็เท่าที่จะเป็นก็คือคัตเตอร์นะคะสำหรับไว้ตัดแล้วก็เลื่อยท่อ PVC นะคะก็จะมีไว้นะคะเพื่อเวลาที่เราต่อท่อนั่นเองเนาะคุณครูก็ทำหานะคะสิ่งแรกที่จะต้องทำนะคะไปดูค่ะ เอาละสิ่งแรกที่จะต้องทำคือตรงนี้นะคะก็คุณครูก็กะประมาณนะคะกะประมาณเอาเนาะความพอดีของท่อนะคะใช้เหล็กป้องอ้อยนะคะ ตอกลงไป เอาหัวท้ายก่อนนะคะตอกหัวท้ายนะคะตอกลึกลงไปประมาณสักก็คือ15 เซนติเมตรนะคะครึ่งหนึ่งตอกลงไปครึ่งหนึ่งนะคะแบบนี้ครูตอกลงไปแล้วนะคะก็จะเหลือปลายไว้15 เซนแล้วก็ หัวท้ายเสร็จแล้วก็ขึงเชือกค่ะเพื่อความตรงเนาะขึงเชือกตั้งแต่หัวจดท้ายนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอา ป้องอ้อยเนี้ยตอกเป็นระยะระยะเรากะพื้นที่ของเราค่ะนะคะไม่ตามมาตรฐานของช่างวิศวกรนี่คือวิศวกะนะคะ ความห่าง ดูปริมาณพื้นที่แล้วลองหารดูนะคะก็ให้ห่างประมาณ1เมตร ท่อ1ท่อนะคะท่อ1ท่อก็ห่างกัน1เมตรเมตรกว่าๆก็ได้ค่ะนะคะ6หลักนะคะ6หลัก ใช้ท่อป้องอ้อย12อันนะคะตอกซ้ายขวา นะไปดูใกล้ๆกัน ตอกซ้ายขวาค่ะซ้ายขวาแบบนี้ นะคะตอกซ้ายขวาลงไปเสร็จแล้วก็เอาท่อ PVC ค่ะมาโค้งใส่นะคะโค้งใส่แบบนี้เนาะหลังจากตอก ป้องอ้อยเสร็จสับเรียบร้อยกะระยะให้ได้เรียบร้อยแล้วก็เอาท่อ PVC มาโค้งใส่วิธีการโค้งก็แค่ง่ายๆค่ะใส่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็งอ ปลายอีกข้างหนึ่งสวมเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ ถ้าเราอยากให้เขาโค้งด้านบนนี้สูงๆเราคุณครูก็ถอด ท่อ PVC เนี้ยยกขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วใช้สายรัดค่ะ สาย30เซนติเมตรรัดเข้าไปนะคะแบบนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีการรัดนะคะรัดอย่างไรให้อยู่เพื่อป้องกัน ลมนะคะบางส่วนนะคะลมส่วนใหญ่ก็จะไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่คุณครูก็ป้องกันไว้เนาะเพราะว่าถ้าเราสร้างเสร็จแล้วเราจะมามัดที่หลังก็จะยากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีการมัดแบบนี้นะมาดูนะคะวิธีการรัดนะคะระหว่างท่อ PVC แล้วก็ป้องอ้อย เหลือไว้นะคะแล้วก็พันหนึ่งรอบ พันหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็เดินเส้นขวางไปด้านล่างนะคะใช้นิ้วกดค่ะใช้นิ้วกดเส้น ล็อกนะคะอันนี้จะหนึ่งสองรอบ รอบที่สองก็ เอาเข้าล็อกค่ะ นำเข้าล็อกตรงนี้นะคะ ล็อกตรงนี้แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่คือวิธีการรัดนะคะ จะช่วยพยุงนะคะ ไม่ให้เขาหลุดออกจากท่อ PVC นั่นเองนะคะหลังจากที่บอกวิธีการมัดเรียบร้อย ตอนนี้งานของคุณครูก็เหลือแต่ ปรับพื้นที่ค่ะนะคะ หลังจากเราโค้งเสร็จสับเรียบร้อย โค้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใช้ท่อ PVC นะคะ ท่อ PVC ตรงนี้ นะ ตรงนี้มาคั่นไว้ มัดเป็นระยะระยะระยะเพื่อยึดเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ก็มาทางข้างนะคะ ทางด้านข้างซ้ายขวามัดนะคะ มัดแบบนี้ จะง่ายมาก มีสายรัดพลาสติกแบบนี้ง่ายมากเลย แรกนะคะ เวลาที่ท่านทำนะคะทำคนเดียวนะคะ คุณครูทำคนเดียว ไม่มีใครจับ คุณครูก็รัดยังไม่ตึงมากนะ รัดยังไม่ตึงมากในแต่ละ ทีนี้พอ กะระยะได้เรียบร้อยแล้วจึงเดินมัด ดึงมัดให้ตึงนะคะ เดินมัดให้ตึง แต่อย่าดึงแรงนะคะ อย่าดึงแรงเกินไปก็เนี่ยขาดเลย ค่ะ หลังจากที่คุณครูขึ้นโครงเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังปรับหน้าดินค่ะนะคะ ปรับหน้าดินให้เสมอนะคะ ให้เสมอไม่ให้เป็นแอ่งน้ำนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของการทำตู้อบบอนสีในครั้งนี้คุณครูจะเก็บ ต้นแม่พันธุ์ที่เป็นลูกไม้นะคะของคุณครู ฉะนั้น เน้นในการโชว์ คุณครูก็จะวางแผนว่าจะไม่ให้น้ำขังนะคะ แต่ว่าจะรดน้ำวันเว้นวัน หรือติดสปริงกำลังปรับพื้นดินค่ะ
นี้ ก็
เราปรับค่อยๆเกลี่ยให้เสมอนะคะ ด้วยความที่เมื่อสักครู่นี้ หน้าทรายอันเดิมยังขรุขระอยู่ แล้วก็ มีน้ำขังเป็นบางที่นะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องขุดหน้าดินทั้งหมด แล้วก็ปรับใหม่ทั้งหมดนะคะ ตามที่เห็นเลย นะคะ คาดว่าตู้นี้จะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะ
เป็นแนวทางความรู้นะคะ หลังจากที่คุณครู ได้ทำลงตู้อบบอนสีเพิ่มเติมนะคะ อีกหนึ่งหลังในตรงนี้ปรับในส่วนของเก่านะคะ แล้วก็สร้างของใหม่ขึ้นมากว้างกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ที่คุณครูลงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ถ้าท่านนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดกะประมาณนะคะ กะประมาณความยาวประมาณ 7 เมตรข้างๆนะคะ ตรงนี้จะได้รับแสงนะคะ ได้รับแสงในช่วงของสายๆเกือบเที่ยงนะคะ ส่วนหน้าร้อนหรือหน้าแล้งอาจจะได้รับสาย รับแสง หน้าแล้งฤดูแล้ง นะคะ ช่วงฤดูแล้ง ก็จะได้รับแสงแดดตรงนี้ 100% เช่นเดียวกัน จึงจำเป็นที่ยังต้องมีสแลนนะคะสแลนตรงนั้นมีครึ่งหนึ่งคุณครูรื้อด้านบนออก เพราะว่าเขาได้ร่มมากเกินไปทำให้บอนนั้นยืดนั่นเองนะคะ ด้วยเลยพัฒนาขึ้นมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือความยาว ด้านข้างทางด้านขวามือนะคะ คุณครูจะแบ่งไว้ประมาณ1ศอกเพื่อให้เป็นร่องระบายน้ำเวลาที่เราล้างบ่อนั่นเองนะคะล้างตู้อบจะให้น้ำ เพียงแต่ยกตรงนี้นะคะเป็นมีไม้กั้นไว้ยกไม้ขึ้นแล้วสามารถที่จะให้น้ำไหลออกด้านข้างได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะต้องเก็บรายละเอียดในเรื่องของตรงนี้ผ้ายางตรงนี้ต้องเก็บให้มิดชิดกว่านี้อีกนิดนึงเพราะ ด้านหน้าคุณครูก็จะทำประตูปิดแบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ใช้ผ้ายาง2ชิ้นประกบซ้ายขวา ก็ให้ล้นทับกันนะคะทับกันอยู่ประมาณ 1.20 เมตรนะคะที่ทับกัน แล้วก็เราด้านล่างก็จะลอย ใช้ด้านล่างที่จะไม่ลอยนะคะก็จะนอนพื้นนิดนึงแล้วก็หาอะไรทับนั่นเอง อันนี้ตอนเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูวาง อิฐบล็อกเป็นแนวยาวยังไม่ครบนะคะ จนสุดนู่นเลยเพื่อเป็นทางเดินแต่ก็ระวังลื่นนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้ยังเลื่อนได้อยู่เดี๋ยวจะต้องหาอิฐบล็อก มาทับต้องหาอิฐบล็อกมาทับตรงนี้เพื่อไม่ให้ ผ้ายางนั้นลื่นลงไปนะคะผ้ายางปูพื้นนะคะหลังจาก ครั้งที่แล้วคุณครูปรับดินเรียบร้อยตีโครงเรียบร้อยนะคะซื้อผ้ายางมาเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นโครงด้านบน นะคะผ้ายางคลุมด้านบนนะคะ ใช้2ผืนค่ะนะคะใช้2ผืน จะตีไปผืนละ7นิ้ว7เมตรครึ่งนะคะเพื่อให้เหลือเกินเศษนิดนึงเหลือเศษเพื่อให้เราได้ไว้ม้วนปิดด้านบนนั่นเองแล้วก็ด้านล่างก็ ด้านหลังสุดท้ายสุดก็จะเป็น พลาสติกอีก1ชิ้นที่มีความยาวประมาณ2เมตรครึ่งนะคะความกว้างของตู้อบประมาณ2เมตรครึ่งนะคะ2เมตร80ได้2เมตร80ได้นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านในค่ะ นี่ค่ะได้เรียบร้อยแล้ว สมดังใจนึก นะคะด้านในค่ะ ก็แบบนี้ทำไปก็คิดแก้ปัญหาไปแต่ก็แก้ปัญหาได้ถูกทางเพราะว่าเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็มันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะยึดไว้นะคะ ตามโค้งไปเลยค่ะเห็นไหมคะ ท่อ PVC โค้งไปด้านล่างก็จะมีท่อ PVC อีกหนึ่ง ด้านล่างมีท่อ PVC อีกหนึ่งเส้นนะคะตรงนี้ เพื่อยึดผ้ายางคุณครูใช้ป้ายไวนิลเก่ารองพื้น นะคะป้ายไวนิลเก่ารองพื้นเสร็จแล้วก็ทับด้วยพลาสติกใสอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำซึมลงไปนั่นเองนะคะน้ำพอขังอยู่เพราะว่าตั้งใจว่าจะลดน้ำวันเว้นวันตรงนี้ไม่ได้ให้ปล่อยให้น้ำขังนั่นเองนะ ยังเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง ค่ะตรงนี้ค่ะ ในสายรัดของคุณครู ด้านล่างตรงนี้ก็จะเอาผ้ายางพิงไว้เฉยๆมีไม้กั้นแบบนี้นะคะ มีไม้กั้นแบบนี้ เวลาที่จะปล่อยน้ำออกก็แค่ยกไม้นี้ออกแค่นั้นเองนะคะยกไม้นี้ออกแล้วก็พอเสร็จงานแล้วก็
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้กับพอดีกับหน้างานของท่านนะคะ
วางที่เดิม
ได้พอดีเท่ากับพื้นที่นั่นเองนะคะประมาณนี้เดี๋ยวคุณครูจะลงรายละเอียดไว้ที่คำอธิบายนะคะคำบรรยายด้านล่างคลิปนี้นะคะท่านใดที่สนใจหรือ ท่านใดที่อยากจะลองทำดูนะคะท่านก็เอาไปปรับ นะคะปรับปรุงเอานะคะหมดก็ประมาณสัก 1,500 1,600 นะคะ 1,500 1,600 บาทนะคะก็ประมาณนี้เศษเก่าอื่นเราก็ยังเหลือไว้ใช้อยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ Flower&Garden by Ponchanok ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะคะก็ติดตามกันต่อไปเนาะคลิปต่อไปว่าคุณครูจะลงอะไรนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ